วันหยุดแบบนี้เรามาหาดูดไรฝุ่นกันดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนะครับ เสียบปลั๊กไฟนะครับ แล้วลุยกันเลยนะครับ เปิดเครื่องค่อยๆไล่ไปนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดูดแล้วก็กำจัดไรฝุ่นนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้ไรฝุ่นเยอะหรือเปล่านะครับ สามารถดูดได้ทั้งที่นอนแล้วก็โซฟาแบบนี้เลยนะ ใครไม่เคยดูดนะครับ ลองเอาเครื่องดูดไรฝุ่นตัวนี้ไปดูดดูนะครับ แล้วคุณจะเห็นเลยนะครับผมว่าไรฝุ่นบนที่นอนของคุณเนี่ยเยอะมากนะครับ บริเวณข้างล่างนะครับจะมีแสงด้วยนะ ด้านล่างจะมีลมร้อนแล้วก็แสง ยู วี กำจัดไรฝุ่นด้วยนะครับ และเพื่อความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นเก้าอี้นอนนะครับ สนใจโซฟาแบบนี้ก็ทักมาถามได้นะครับผม แล้วก็ปรับนอน ดูดกันแบบเต็มๆหมอนก็ดูดได้นะครับ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูไรฝุ่นกันนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ จะเด้งออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ออกมาดูกัน นี่ครับไรฝุ่นเต็มเลยนะ เดี๋ยวเทออกมาให้ดูนะครับ เนี่ยคือไรฝุ่นนะครับ แค่โซฟากับหมอนเมื่อกี้นะครับ ก็ได้ไรฝุ่นเยอะแบบนี้เลยนะครับ พอไรฝุ่นไปทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบกลับได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากได้เครื่องกำจัดไรฝุ่นดีๆแบบนี้นะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ส่วนท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ